ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีไม่พ้นเพราะผัวรู้ว่าสน
หืม หวาน หวานมาก
แอบรัก
คนเอง
ตื่นเช้ามาทา
กินกินมา ปากแดง
เล่นทายแข่งแหลงเรื่องเพื่อนละพัวเพื่อนโยลอ
ยังไม่หลับค่ะฟังครูพูดอยู่นะคะ
คอยฟังทุกเช้า
ฟังอยู่นะคะฟังอยู่นะ
อัพรูปลงเฟซ
หน้าใสและสวยจังเลยกูขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนะ
หัวใจก็เต้นหวั่นไหวมาคนล้อมากดหัวใจเข้าไปต้องเฟซหัวใจสลายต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 ายคนล่อมีแฟนแล้ว
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะนะของดีแย่
ไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องหลบตีต้องหลบตีต้องหลบตีหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอมี
ไปสร้างภาพยนตร์กันเรื่องอะไร
มีน้อรัก
รัฐพิชาพิกเจอร์ภูมิใจเสนอ
เลยรักผัวคนเดียว
อภิมหาภาพยนตร์ชุด
ที่อรอนะ
รักใส่ใจหัวใจฤทธิ์ดวงวัฒนะ
ไอ้ยอ
ใช่เหรอ ไปสวบน้ำตาลได้โรย
เจ้าชู้ ก็ไม่ได้ลายใจเมียแต่ผัวใครใส่มันล่อว่าผัวชาย
ได้ ได้โรย ตำตา
ยกยอมให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่า
ได้โรย โรยชาวโรยโรยอะไรก็โรยอะไรนะ
กิน
อย่าเต้นท่านั้นแต่ อย่าเต้นท่านั้นตาหมดเลยชาติ หยอกหยอกท่าอะไรนะเดี๋ยว เต้นท่าอะไรเหรอเดี๋ยว ท่านี้ บัวเต้นท่าอิงฟ้าอยู่อันเต้นท่าอิงฟ้าอยู่ยังไม่จำได้ทีนะ
อัพรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นหวั่นไหวมาคนล้อ มากดหัวใจก็ไปต้องเฟซหัวใจสลายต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 าย
ไม่รีบกินแต่สามสี่ลูกแล้ววันนี้ เดี๋ยวมันเน่าใส่ใช่เลย
รอมีแฟนแล้ว ออกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวนะกลัวต้องอลบตีและต้องลบตีและต้องลบตี
อร่อยมากข้าวเหนียวมูนต้องเข้าแล้วนะ จริง เราจะได้มิลลี่มิลลี่กันแล้วโรยหนักขึ้น
หัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้
<laughs> ไม่เยอะ
แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวชื่อมีนอชื่อมีนอชื่อมีนอไม่ได้พอรักใคร
ต้องระวังนะเดี๋ยวมันหมัก น้ำหวานเยอะมากน้ำหวานหวาน
เลยรักผัวคนเดียว
น้องเอ้ยยาโอโรยาโอโรยาโอโรไม่น่ารักจะถูกตีเดียวถูกตีเดียวถูกตีผัวน้องกามี ใส่น้องถึงใจงา
เต้นให้เหมือนหน้าตาอยู่ตั้งหน้ารักจะตายอย่าตายนะอย่าเพิ่งตาย เมื่อเต้นไม่เป็น
เจียว ว่าผู้ชาย
เต้นเป็นอยู่แต่ท่านี้พี่
ได้แล้วเล่ ที่เบาเตือนนะ
ยารีสวัสดีค่ะนะคะ
ก็เพราะหวัง
ก็เพราะหวังดีนะกินด้วยกินด้วยมาพี่สำเนามาเร็วมาเร็ว
หลายใจ แต่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะขอบคุณพี่อารีด้วยนะคะ
ว่าหัวช้าง อยากบอกให้รู้ไม่ได้
ครูนครกวะ
ดังแต่พูด
<laughs> ไม่มีไมค์วันนี้ไม่แอบฟังไม่ได้แอบฟังเราหรอกนะ พี่นายเต้ยสวัสดีค่ะนะ มาพี่มา สวัสดีพี่อิมรอนด้วยนะสวัสดีค่ะนะแบ่งปันจบแล้วพอดีนะใครมาทันมั่ง ใครมาทันมั่งใครมาทันมั่งมา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่อารีด้วยนะยังยังลุยนะยังไม่หยุดลุยนะ <laughs> เอาเต้นก็เต้นนั้น <laughs> ตามบายครับ <laughs> คุณนกสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ชอบบรรยากาศในการได้เราเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน
สวยจังกูขอบคุณค่ะคุณพี่อมรอนด้วยค่ะ
เปิดรถบลันดีน้ำแข็งโซดาเข้ามา
วันนี้ไปส่งลูกชายไปเกณฑ์ทหารเป็นทหารอากาศแล้วเย่นะคะขอให้ดูแลสุขภาพนะคะขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เปิดประตูสวรรค์ ให้ได้เพื่อนถูกใจนานๆเจออยากเกรงใจโท
บอกลูกเลยว่ารักรออยู่นะลูกนะ ทำอะไรระมัดระวังรอบคอบให้ดีนะลูกนะบอก อ่า
ดาว
นะ
เติมเด็ก
สวัสดีค่ะแม่ชอบเพลงทูอย่างแรงนะเพลงทูชอบทูอย่างแรงเพลงเหรอ
เอาบรรเลาบรรลมสมใจ ทุก
ในรถของแอลกอ
สวัสดีทุกท่านรอบห้องด้วยนะครูนกมงคลมั่งคั่งจัดปัดข้าวค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะหิวรู้ว่าอร่อยเลยเหมือนหิว <laughs> ทำไมรู้ว่า
อยากออกและ
<laughs> อร่อยอร่อย
ตัวอยู่
อร่อยนะไม่หิวนะอร่อยนะ
แดดลม
ขอบคุณเจ้าค่ะนะคะ
ชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มี
ขอบคุณอุ้ยบอสสวัสดี บอสออนสวัสดีจ้านะชอบชอบอย่างครับคุณรอยยิ้มอยากบอกให้ครูยิ้มนี่มันสดชื่นต่อใจนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะสวัสดีครูไปด้วยบอสออนมาแล้วนะคะพี่พงษ์ครับสวัสดีค่ะสวัสดีเลยขอบคุณบอสออนมากสำหรับของขวัญเมย์โอ้ยคุณเมื่อ
นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ดาวนีรันไร ลืมความ หาย
เมื่อตอนกลางวันยังคิดถึงอยู่เลยอันนี้พูดจริงๆวันนี้มาเจอกันเลย เมื่อตอนกลางวันคิดถึงอยู่จริงๆนะแต่ว่า เห็นแม่เห็นแม่แม่กบไลค์แล้วก็เข้าไปหาแม่กบแป๊บหนึ่งนะคะแม่กบก็จะลงแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็กำลังคิดถึงบอสออนด้วยแล้วก็เอ๊ะ เออเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเนาะการแจ้งเตือนของของการไลฟ์เนาะบอลเนาะมันก็เลยแบบแทบจะไม่เห็นใครเลยเหมือนอย่างที่เราอยากจะเห็นนะบางทีไม่รู้ไปหลืบอยู่ตรงไหนนะคะไปเอฟเอฟอยู่แล้วเราก็
ของแอลกอฮอล์
เออนานๆเราเข้ามาทีพอเข้ามาแล้วมันดูยากขึ้นนะคะอันนี้ก็เนาะ
โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบยื่น
คิดถึงนะคะคิดถึงอ่ะ พอเข้ายากขึ้นหลายๆคนก็หาว่าไม่เจอไปไหนกัน
ท่านสุนทร ผู้ราชาที่ยันยืนอยากและคนอื่น
น้องพลอยไปหน่อยนะคะ
ล้วนเป็นตัวยืน
เนาะนั่นแหละแล้วทีนี้กลายเป็นว่าโค้ชครูต่างๆเราก็แทบจะไม่เจอกันเลย
เท รา
แอวริมคลองไม่มี
เอ็นดูโค้ชครูกันมากๆเลยนะช่วงนี้นะแล้วรวมถึงตัวเองด้วยนะก็จะไม่ค่อยนะหลายๆคนมาตามหาว่าเฮ้ย ครูพลอยไปหน่อยนะสวัสดีครับสวัสดีนะคะคนไลค์เยอะไม่ค่อยเจอหน้ากันจ้านะคะ นะคือเขาจะไปซ่อนไปแทรกอยู่ข้างบนนี้นะพอไปแทรกอยู่ข้างบนนี้มันมีความรู้สึกว่าหลายๆคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยต้องไปสไลด์ดูตรงนี้อย่างเงี้ยก็เลยไม่เห็นนะคะอืมนะ ถ้าไม่อยู่หัวหัวบางคนก็ไม่กล้าสไลด์เข้าไปตามหลังๆตรงเนี้ยเนาะอืม โอเคนะทุกคนอะไรนะชอบเจออย่างแรงเหรอชอบเจออย่างแรง
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเราหยิบ
เพิ่งแบ่งปันจบไปเมื่อสักครู่เองนะคะเพื่อนสักครู่เองนะแบ่งปันเกี่ยวกับ TikTok ไปนะคะช่วงนี้ก็อีกนิดนึงนะกี่โมง หนึ่งชั่วโมงแปดนาทีแล้วนี่เพลงนี้อีกหนึ่งเพลงแล้วเดี๋ยวก็เราก็เตรียมตัวตีลงกันแล้ว นะคะสวัสดีครับผมมานัทสวัสดีค่ะมานัทล้านวิวสอนทำคลิปฟรีจ้าจ้าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะชอบดูคลิปครูค่ะฮาดีไม่เครียดนะพี่วันสวัสดีค่ะ
ชอบน้องชอบน้องอย่างแรงไม่ได้แรงคงจะแรงกลางทองแดงความจริงใจคงไม่ต้องแรงพี่ยอมหัวใจพี่ยกให้น้องแก้มแดงพี่ชอบน้องชอบน้องอย่างแรงไม่ได้แรงคงจะแรงกลางทองแดงความจริงใจคงไม่ต้องแรงพี่ยอมหัวใจพี่ยกให้น้องแก้มแด
ชอบน้องระเวง ท้องแดงท้องแดง ความจริงใจคงไม่ต้องแรง ขอบคุณของขวัญค่ะขอบคุณค่ะนะคะแม่ร้อยไม่แจ้งเตือนต้องตามหาในกล่องข้อความนะคะใช่ไหมพี่รัฐสวัสดี
งน้องหน้ามน น้องเป็นคนน่ารัก ลองมาคบแลกับพี่แล้วน้องอีไม่เสียหลัก
น้องเป็นคนน่ารักนะ มาคบกับพี่น้องจะไม่เสียหลักนะ
ใคร ชนหัวชน นมกลมปลากัด
อ่ามอบเดือนพฤษภาคมให้ครับนะคะ
ถ้า น้องรับรัก พี่
สวัสดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ายไปขอเธอ เธออยู่สวยเหมือนดังนางฟ้าสวรรค์ชั้นใดส่งให้เธอลงมาเป็นพรหมลิขิตหรือว่าโชคชะตาที่ส่งนางฟ้ามาเจอ
ขอบคุณการเข้าใจจากบอสออนด้วยรัฐพิชาพิเชอร์ภูมิใจเสนอภาพยนตร์ชุด รักล้นถัง ดังหมดแล้วตั้งอะ ตั้งหมด ตั้งยังมีเลย
ใจ พี่จะเอื้อสูงแค่ไหนพี่ก็พร้อมจะเอื้อมถึงแม้ว่าน้องอีไม่ลงมาได้แลสักทีให้มันเป็นบุญตา
สวัสดีพี่รัฐนะคะสวัสดีค่ะหนึ่งสี่สามค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณการเข้าใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่แหม่มค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
พี่ชอบน้องชอบน้องอย่างแรงไม่ได้แรงคงแค่แรงกลางทองแดงความจริงใจคงไม่ต้องแรงที่ห้องหัวใจพี่ยกให้น้องแก้มแดงพี่ชอบน้องชอบน้องอย่างแรงไม่ได้แรงคงแค่แรงกลางทองแดง
มีใครสอบถามเกี่ยวกับ TikTok เพิ่มไหมไม่มีแล้วก็จะได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันใหม่
ความจริงใจคงไม่ต้องแลกที่ห้องหัวใจพี่ยกให้น้องแก้มแดงเด็กบ้านบ้านก็มีหัวใจเวลารักใครมันก็รักจริงอยากให้น้องลองแลรับรองอีไม่โดนทิ้ง
พรุ่งนี้แบ่งปันใหม่
ลองแลสักที ลองแลตาคนดี ทั้งชีวิตนี้ พี่มอบให้เธอ
วิธีการกินเป็นนาน
พี่ชอบน้องชอบน้องอย่างแรงไม่ได้แรงคงแค่แรงกลางทองแดงความจริงใจคงไม่ต้องแรงที่ห้องหัวใจพี่ยกให้น้องแก้มแดงถึงบ้านพี่โยพัดลุง
แบบเนี้ย ปิดปาก
นุ่งผ้าถุงกินแกงน้ำเคยเด็กบ้าน
สวัสดีค่ะ
เป็นลูกเคย
ตั้งแต่น้องอุ้มนะคะสวัสดีค่ะแม่แม่
เลยแม่ยายว่าคือ
แม่
ถ้าจะชื่อว่าลูกน้ำ
น้องจะไม่ว่า ถ้าพี่ต้องจริงใจ
ถ้าลูกโตขึ้นต้องเป็น
รัก
ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อยัง
เกิดจากใจ ไม่ใช่เงินทอง
ไหมแม่
น้องก็เด็กบ้านบ้าน
ต้องเปลี่ยนชื่อยังชื่อยังไงแม่
อาบน้ำชายคลอง
ลูกน้ำก็กลายเป็นลูกยุง
ความรักเรา
แล้วก็จะโดนพี่จดยุง <laughs>
น้องจริงพี่ต้องห้ามทิ้งกันพี่ต้องขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวรีบสร้างเรือนหอบอก
ฉากหลังอลังมากเลยครับฉากหลังนะอันนี้เป็นของจริง อันนี้เป็นของจริงอันนี้เป็นของจริง
มาขอน้องเป็นลูกชายถ้าพี่รักน้องจริงพี่ต้องห้ามทิ้งกันพี่ต้องขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวรีบสร้างเรือนหอบอกมาขอน้องเป็นลูกชายชอบพี่ชอบพี่อย่างแรงไม่ได้แรงน้องแค่แรงทางทองแดงความจริงใจคงไม่ต้องแลกเสียน้องหัวใจไม่ให้ใครแบ่งถึงบ้านน้องอีโอพัดลง
เป็นเก้าอี้ อันนี้เป็นเก้าอี้นะเป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้ อันนี้ สูง ดูเหมือนฉากวะ สวัสดีค่ะพี่อุตสาสวัสดีค่ะนะคะ ห้าศูนย์ห้าค่ะพี่แหม่มขอบคุณค่ะนะ
ถ้าทุ่งกินแกงน้ำเคยเด็กบ้านบ้านอีเอาพี่เป็นลูกเคยเออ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 ชอบ
สวัสดีนะคะพี่ นั่นนั่นโดนจดแล้วนู้น <laughs> โดนเมจดแน่วะสันเออนั่นเลยนั่นเลย ฮะ โอเค สวยครับสวยอลังมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีค่ะอามครูสอนขับรถค่ะสวัสดีน้องอามด้วยสวัสดีค่ะนะคะนานๆเจอกันนะน้องอามนะ
มาถามว่าทำไมฉันไม่มี
อ่านะเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบมาใช้คำว่าเมื่อไรจะมีข่าวดี ไปงานแต่งงานกี่งานก็โดนถามทุกที ซ้ำๆอย่างนี้
ชอบเสร็จต้มยำไปเลย
ว่าเมื่อไรที่จะถึงทางเธอ
ต้มยำยุง
ก็ได้แต่ฝืนยิ้มทั้งที่หัวใจปิดบังด้วยน้ำตา
อ่า เบิกบานฟังเพลงให้ฟังเพลงแบบสบายๆนะคะก่อนจะลงไลฟ์เนาะ
เปลี่ยนด้วยเสียงหัวเราะทุกครั้งเวลาที่เธอถาม เวลาที่ถูก ทำทำไมมาพูดแทนใจดำอย่างนี้มาแค่ยี่แค่ยี่แค่ยี่เพื่ออะไร รอมานานกี่ปีก็ยังไม่มี
ไม่มีใคร
ฉันเองก็ช้ำใจเดียวได้อยู่ในความเหงา
เหมือนตอนถ่ายนะอยู่ก็งามไว้ก็สวยแรงก็เพราะทำพืชนะครับที่นี่ จูนะไม่อยากทักแต่ถ้าไม่รู้จักระวังจะรักแบบไม่รู้ตัวนะ งานยุ่งมากเลยไม่ค่อยได้เข้ามาดูพี่พลอยเลยค่ะโอเคไม่เป็นไรนะงานยุ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเรามีงานทำ กุบกิบกุบกิบนะคะ อาบน้ำลูกอยากไม่อาบโรคฝนตกตัวเปียกอยู่พิจมาโด ไม่อาบอาบทำไมโอ ฝนตกมันหนาวมันหนาว
เวลาที่ถูก ทำทำไมมาพูดแทนใจดำอย่างนี้มาแค่ยี่แค่ยี่แค่ยี่เพื่ออะไร
ถูกแน่ตาวิ้งวิ้งแล้วเด้
รอมา ก็ยังไม่มีใครฉันเองก็ช้ำใจเดียวได้อยู่ใน
<laughs> ดีเจ ดีเจเก่าหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ไม่ไม่
มาตอกย้ำให้เศร้าทำไม
<laughs>